สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมปี หกหก คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สองกับห้า แปดกับหนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าห้า ห้าแปด สองห้าหนึ่ง แปดหนึ่งห้า สองแปดหนึ่ง แล้วก็สามห้าหนึ่ง จับคู่ก็สองหนึ่งหนึ่งสอง สองห้าห้าสอง แปดหนึ่งหนึ่งแปด เนาะ จับหันเอานะคะ ห้าหนึ่งสองแปด เลขคู่ก็ สี่แปดศูนย์ สี่แปดสอง สี่แปดหก สามห้าหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง นะคะ ต่อไปดาวโจนส์ หนึ่งกับเก้า ห้ากับเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า นะคะ จับคู่ก็หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด นะคะ ห้าก็เหมือนกันเนาะ เจ็ดก็เหมือนกัน สามห้าเก้า หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งห้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด นะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ